โอ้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 โหคูณเก้าไป โอ้โหหมื่นเจ็ดสี่ร้อยคูณเก้าโอ้โอ้สองหมื่นแล้วสามหมื่น สี่หมื่นแล้วสี่หมื่นแล้วโอ้โอ้ห้าหมื่นหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันหกร้อยโอ้โห บ้าไปแล้วสวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่องหนู Hunter นะคะวันนี้เราก็ยังอยู่ในเว็บปั่นโปรเจ็ดแปดเก้านะเล่นเกมอะไรกันดีนะเล่นเกมอะไรกันดีวันนี้ อืมอาจจะมีแล้วกันนะคะ Buffalo Win นะสล็อตควายนั่นเองนะ วันนี้เราพกทุนมาเยอะเลยนะพกทุนมาหนึ่งหมื่นบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าเว็บเนี้ย ต้องเล่นแบบ bet หนักๆนะเล่น bet น้อยๆไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเริ่มต้นที่ bet ห้าร้อยเลยอ่ะ bet สี่ร้อยแล้วกัน ไปหนึ่งร้อย <laughs> เออเชื่อมมาครับดอกแรกก็เชื่อมเลย ได้อีกไหมโอ้โหตัวแพงครับ ได้อีกไหมโอ้โหยังได้อีกนะครับอืม ได้อีกโอ้โหยังมาอีกครับ โอ้โหแปดร้อยคูณห้าครับ ดอกแรกนะดอกแรกแค่ดอกแรกเท่านั้นนะโอ้โห บวกขนาดนี้เลยนะ บวกขนาดนี้เลยนะเออสี่พันนะ ดอกเดียวสี่พันเลยไปสู้กันต่อไป เออมาคูณสองไป scatter ไหมเออ scatter ขออีกตัวเดียวขออีกตัวเดียวขออีกโอ้เสียดาย อ่ะไม่เป็นไร ยังสู้กันอยู่นะคะ ยังได้อีกนะเออตัวแพงมา โอ้โหยังได้อีกคูณสามไปแล้ว โอ้โหคูณสี่มาแล้ว โอ้โหคูณห้ายังได้อยู่ครับ อ่าห้าร้อยคูณห้าไป โอ้โหดีเห็นไหมเห็นไหมข้อดีของการเล่น bet สูงนะคะดอกทีนึงหนักๆทั้งนั้นเลยนะ เอ้าเพิ่ม bet แล้วโมโหแล้ว โอ้โหยังได้อีกนะครับ ตัวแพงด้วยนะ ได้อีกไหมโอ้โหมาอีกตัวหนึ่งคูณสามไป โอ้โหสองพันแปดคูณสามอ่ะ ดอกนี้เท่าไหร่ดอกนี้เท่าไหร่ดอกนี้เท่าไหร่แปดพันสี่นะโอ้โหเข้าดีมากเลยนะนี่นี่ค่ะเราเปลี่ยนเป็น bet สี่ร้อยแล้วนะยังเข้าดีขนาดนี้นะเออโอ้โห ไอตัวชีต้านี่มาดีมากเลยนะคะวันนี้ ดีมากชีต้างั้นเลยนะ ได้ไหมอืมควายมาเชื่อมอีก โอ้โหมาอีกนะครับ ได้ไหมโอ้โหอีกตัวหนึ่งก็ยังมาอีก ยังมาอีกนะคะ ได้อีกไหมเออโอ้คูณแปดกันไปแล้วนะสองพันโอ้ยคูณแปดเลยสี่พันกว่าคูณแปดเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห โอ้โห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 สามหมื่นสามหกร้อยบ้าไปแล้วโอ้โหเกมนี้มันมันแต่งโหดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยบอกมาห้าหมื่นกว่านะจะได้แล้วโอ้โหตัวซิต้านี่คือเข้าดีมากเลยนะเข้าดีมากเลยนะ เออ scatter มารอตัวที่สองมาไหมอือไม่มานะสองพันคูณอีกสี่นะ โอ้โหดอกนึงนี่คือแบบโบบะโบบะมากเลยอีกแปดพันนะคะ โอ้โหโอ้โหบอกมาจะแสนแล้วนะนี่แค่ทุนหนึ่งหมื่นนะบอกมาจะแสนโอ้มามาเหรอ สวย สวยไป มาอีกตัวนึงไหมเออยังได้อยู่มาอีกตัว หนึ่งหรือเปล่ายังได้อยู่ครับคูณสี่แล้วมาอีกตัวหนึ่งสองพันหนึ่งคูณสี่ไป โอ้โหแปดพันดอกหนึ่งทีได้เป็นพันเลยนะเออเล่นอยากเล่นตามหนู Hunter นะต้องเล่นเว็บนี้นะปั่นโปรเจ็ดแปดเก้านะคือเข้าดีมากๆเลยนะคะโอ้โหโอ้โหม้ามาแบบอือหือ ม้าแบบสูงมากโอ้ ม้ามาสูงมากเลยนะ โอ้โห โอ้สองพันหกคูณสี่ไปนะ ยังได้อีกนะคะดอกนี้เท่าไหร่อีกหมื่นนึงโอ้โหอีกหมื่นโอ้โหแตกแสนแน่นอนวันนี้แตกแสนแน่นอนนะไปโมโหแล้ว โมโหแล้วไปไปสามพันเลยได้ไหมไป โอ้โหตัวแพงครับ ได้ตัวแพงครับตัวแพงครับอือ โอ้โหยังได้อีกนะคูณไปคูณสามไป ลงมาอีกนะครับตัวแพงอีกตัวไหมอือคูณห้าไปตัวแพงอีกโอ้โหคูณหกไปโอ้โหตัวแพงมาเรื่อยๆแล้วคูณเจ็ดแล้ว โอ้โห โอ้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 โหคูณเก้าไป โอ้โหหมื่นเจ็ดสี่ร้อยคูณเก้าโอ้โอ้สองหมื่นแล้วสามหมื่น สี่หมื่นแล้วสี่หมื่นแล้วโอ้โอ้ห้าหมื่นหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันหกร้อยโอ้โห บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว อือไม่มีอะไรจะพูดเลยนะคือแตกหนักจริงๆนะคือยิ่งเล่น bet สูงขึ้นเรื่อยๆยิ่งผลตอบแทนยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะถ้าใครสนใจอยากเล่นตามหนู Hunter นะตามมาที่เว็บปั่นโปรเจ็ดแปดเก้าเลยนะคะเว็บปั่นโปรเจ็ดแปดเก้านะเดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงใต้คอมเมนต์กับตรงใต้คลิปแล้วกันกดเข้ามาได้ตอนนี้เขาโปรสมาชิกใหม่เขาแจก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแจกเครดิต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใครสนใจนะลองมาสมัครกันได้นะวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะเรากันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามช่องหนู Hunter ด้วยนะคะไปก่อนนะสวัสดีค่ะ